ดวงของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในสัปดาห์ที่วันจันทร์ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มกราคมนะคะ ดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ หน้าไพ่ค่อนข้างจะแรงอยู่นะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะย้อนแย้งแล้วก็ต่อต้านกันด้วยนะคะ เพราะว่ามีไพ่บุญวาสนาบุญกุศล ไพ่พระ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็ไพ่เวรกรรมเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เห็นไหม มันดูขัดแย้งย้อนแย้งนะคะ ในหน้าไพ่ทั้งสามใบนี้ นั่นมันก็หมายถึงในความหมายก็คือในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันศุกร์ ในส่วนของบุญก็มีบุญ ในส่วนของบาปก็มีบาป ฉะนั้นเขาบอกว่าในสัปดาห์นี้บุญกุศลที่ทั้งหมดที่คุณได้สร้างมาสะสมมา มันจะตอบสนองของคุณให้กับตัวคุณในสัปดาห์นี้ แต่บาปบาปกรรมหรือเวรกรรมที่คุณได้สร้างมาในปางก่อนหรือแต่ก่อนหรือในอดีตที่ผ่านมาในชาตินี้หรือชาติปัจจุชาติปัจจุบันหรือชาติที่แล้ว ก็จะมาตอบสนองเราในช่วงนี้เช่นกัน ฉะนั้นอยากให้ปรับตัวปรับตัวให้ดีๆนะคะ แสดงว่าเรื่องดีๆก็ดีสุดๆ เรื่องแย่ๆก็อาจจะแย่สุดๆได้เช่นกันนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ดวงในเรื่องของการงานก็เรียกว่าถือว่าสมบูรณ์แบบ มีความสมบูรณ์เพียบพร้อม หรือทำได้ดี ทำได้สมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรืองานประจำ ถือว่าทำออกมาดี แล้วก็เรียกว่าประสบการณ์นี้ ประสบการณ์นี้เต็มเปี่ยม ประสบการณ์เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญในด้านของธุรกิจการงานของตัวเองอย่างมากนะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะเหวี่ยงเวียงแกว่งแกว่งไม่สู้ดี แต่ ธุรกิจการงานของคุณมันสวนกระแสสวนทางนะคะ การเงินก็แน่นอนค่ะ เมื่อความอุดมสมบูรณ์กับไพ่พระขึ้นมา ก็แสดงว่าเรามีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงิน ไพ่พระมันก็หมายถึงได้รับพร ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือได้อะไรมาแบบฟุกๆ หรือเรียกว่าได้รับมาจากความโชคดีนั่นเอง แต่ความรัก ความรักในสัป ในความรักในสัปดาห์นี้สำหรับคนโสดนะคะ ยังคงเป็นพระอยู่ หรือยังคงเป็นชีอยู่นะคะ ยังหาคนที่บารมีเสมอเหมือนเสมอเท่าไม่ได้นะคะ ในความรัก ส่วนคนที่มีคู่แล้วก็ดูเหมือนจะห่างๆ ดูเหมือนจะปลงๆ แต่มีความรักความผูกพันที่ดีต่อกัน และสำนึกในบาปบุญคุณโทษที่ทำร่วมกันมาด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้ สุขภาพ สุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องของท้องนะคะ เรื่องของปากท้อง การกินการอยู่อาหารการกินนั่นเอง แล้วก็โรคกรรมเก่าหรือโรคเก่าๆเดิมๆที่มันจะวนลูปกลับมานะคะ หรือโรคเวรโรคกรรมไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของสุขภาพในสัปดาห์นี้ ส่วนโชคลาภ โชคลาภจะได้จากพระจากวัดนะคะ หาตัวเลขจากพระจากวัดได้เลย หรือหาจากคนต่างประเทศต่างแดนต่างถิ่นต่างแดนหรือคนต่างด้าวก็ได้นะคะ เลขให้โชคก็จะมีเลขสอง หนึ่ง แล้วก็ห้าค่ะ